มีคนบริจาควะเนี่ย
มีแต่เนี่ยไอ้พวกมือยาวเนี่ยเหมือนให้ข้างบนมีคนเอาข้างล่างไม่ทันเต็ม
ชัดเจนเลยโดนงัดตู้รับบริจาคมัสยิดนะแต่โดนงัดทุกคนดู
พัดลมแต่ก่อนเนี่ยพัดลมเนี่ยสี่ห้าตัวนะ
หาย
โอ้
ของหายเยอะมากทุกคนสุเหร่าแถวบ้านผมนี้น่าเห็นใจมากนั่นแหละผมถึงอยากจะมาทำอะไรอย่างนี้ทุกคน
อันนี้ก็โดนขโมยเนี่ยที่อาบน้ำเนี่ย
ที่อาบน้ำศพ
อันนี้ถ้ายกได้มันยกไปแล้วเนี่ย ขโมยอันนี้ถ้ามันไม่หนักไปไปตั้งนานแล้ว
เขาเอาไปทำอะไรไปขายอ่ะ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนวันนี้นะครับผมตื่นเช้ามาเนี่ยผมมีไอเดียหนึ่งเข้ามาในหัวและผมรู้สึกว่าเอ้ยผมอยากจะทำเลยนะฮะนั่นก็คือผมอยากจะทำอะไรบางอย่างให้กับหมู่บ้านให้กับชุมชนที่ผมอยู่นะคือผมนึกย้อนเนี่ยข้างๆบ้านผมเนี่ยแถวบ้านผมจะมีเป็นมัสยิดแห่งหนึ่ง แต่ว่าผมเรียกว่ามัสยิดได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะเรียกว่าสุเหร่าแล้วกันสุเหร่านะเป็นสุเหร่าเล็กๆในหมู่บ้านของผมผมเองก็ละหมาดที่นี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คุณพ่อของผมเนี่ยก็เมื่อก่อนตอนที่พ่อผมยังอยู่ก็ละหมาดที่นี่เหมือนกันเขาเป็นคนดูแลอะไรที่นี่นะแล้วผมนึกย้อนดูเนี่ยเอ๊ะปัจจุบันเนี่ยผมได้ยินมาว่ามัสยิดแห่งนี้เนี่ยเหมือนแบบมีพัดลมเสียมีเครื่องขยายเสียงเสียอะไรเงี้ยเพราะว่าผมได้ยินเวลาอาซานอะไรเงี้ยมันก็ติดติดขัดขัดหายหายอะไรเงี้ยทุกคนเสียงมันหายหายนะผมก็เลยว่าเอ้ยผมต้อง ต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะใช่ไหมคือถ้าเป็นสมัยที่พ่อผมอยู่อะทุกคนพ่อผมไม่รอช้าพ่อผมก็คงแบบไปหาช่างพ่อผมตอนนั้นก็ไม่ได้มีเงินเยอะนะก็คงไปขอรับบริจาคเหมือนกันแต่อย่างน้อยมันมีคนดำเนินการให้เข้าใจป่ะอ่าแต่ทีนี้ พ่อผมไม่อยู่ไงทุกคนผมก็เลยคิดว่าเอ้ย ผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อมาซ่อมแซมหรือจะไปซื้อใหม่อะไรก็ก็ค่อยว่ากันแต่ว่านั่นแหละใช่ผมอยากจะทำเพื่อเพื่อหมู่บ้านของผมผมก็เลยเออทำเลยเลยแล้วกันนะวันนี้
คือนายอยู่หรือคือใครวะ
นี่ เพื่อนผมมาแล้วทุกคนรอมาตั้งนานคุณฟามีนี่
พูดไทยว่านายอยู่
ไทยไทย นี่คุณฟามีทุกคน ปัจจุบันก็ แก๊งนี้แหละนะที่ยังคงอยู่นะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมามาดูมัสยิดก่อนนะอยากรู้ว่าปัจจุบันเนี่ย คนละหมาดเยอะไหม
อืมปัจจุบันก็ แต่ก่อนคนมันเยอะนะ
อ่าเมื่อก่อนเยอะจริง
มันแตกย่อยบางคน
ก็ไปที่อื่นแหละ
เหลือแค่ไม่กี่คนตอนนี้ก็เหลือประมาณเจ็ดแปดคน
เอาง่ายคือไม่ถึงสิบคน
อืม
เหลือมันแค่ไม่กี่คนนะใช่
ประมาณเจ็ดแปดคนอะ
ซูโบะซูโบ
ซูโบนี่เออหนักเลย
มีมีไหมที่แบบว่าอุ๊ยไม่มีคนเลย
มีมีเหมือนกันคนน้อย
อืม แล้ว
ก็มีแต่คนในเนี้ยละหมาด
แล้วเสียงอาซานเนี่ย
มัน
บางทีได้ยินไม่ได้ยินนี่คือมันเกิดจากเครื่องเสียหรือคนน้อย
ใช่ ไอ้ลำโพงเนี่ยมันมันนานแล้วส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยมันนาน แล้วก็ ไม่เคยเปลี่ยนบางครั้งก็ได้ยินบ้างบางครั้งอาซานไม่ได้ยินเลยบางครั้งคนข้างๆแถบแถวเนี้ยก็บอกว่าไม่ได้ยินแต่อาซานแล้วมันไม่รู้ว่า
เสีย
พังไม่ไม่ไม่ได้จะบอกว่าพังนะมันบางครั้งมันอยากมาก็มาบางทีมันก็ดับ
คือเราก็ไม่ได้มีทีมงานที่จะขึ้นไปนะเพื่อนเมื่อก่อนมีบอรอใช่ไหม
อ่า ใช่ ใช่ปอรเสียก็ไม่มีไอ้นั่นเลย
อ่าคืออย่างที่บอกว่าจะมีคุณลุงคนหนึ่งที่บ้านอยู่ติดกันถ้ามีเขาอยู่เขาเขาเก่งเรื่องเรื่องสายฟงสายไฟเงี้ยก็จะขึ้นไปตรวจเองคือเราต้องบอกว่าสุเหร่าแห่งนี้เนี่ยความที่ว่ามันไม่ได้
ใช่ใช่
เป็นการวากัฟแบบหนังสือใช่ไหม
ใช่
จะทำอะไรก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะ
ใช่ ไม่ได้เชิงว่ายากแต่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมัจลิสก็เพราะว่าไม่ได้ขึ้นตรงกับเขาไง
อ่า อืม
จะขึ้นตรงกับมัสยิดได้ก็ต้องเป็นวากับเป็นตัวหนังสือว่าให้จริงๆไม่ใช่ให้ เป็นค่ะเป็นเป็นคำพูดคำจานะ
อ่า ถ้าอย่างนั้นคือเรามีการช่วยเหลือได้
ใช่เขาจะมีแต่ละเดือนงบที่เขาให้ซ่อมมั่งนู่นมั่งอะไรอ่ะ
อืมมีอะไรเสียเดี๋ยวผมจะพาซ่อมอย่างน้อยเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงเนี่ย
อืมก็มีพัดลม
มีมีพัดลม
พัดลมมันเปลี่ยนมาล่าสุดก็ประมาณสองสามปีอะมันก็ถึงเวลาที่มันพังแล้วแหละ
มาดูข้างในดีกว่ามา
อ่ามีมีพัดลม
ผมไม่ได้มาที่นี่เป็นปีอะจริงๆล่าสุดเดือนรอมฎอนนี่ทุกคนดูสภาพ นี่เป็นสภาพจานทุกคน จานช้อนมีดอะไรทุกอย่างมีในนี้ยังใช้ปกตินะเวลาเข้ามาก็ทำกับข้าวกินใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วก็เดือนบวชเนี่ยก็จะกลับมาคึกคักเนี่ยตู้ยงตู้เย็นใช้ได้ไหมมีนี่
อันนี้มันใช้ไม่ได้แต่แค่ไว้เก็บของ
อ๋อมาเก็บของเนาะเนี่ยฟูกที่นอนทุกคนโต๊ะเนี่ยเอาไว้ทานเวลาที่แบบเดือนรอมฎอนนะเขาจะเปิดบวชอะไรกันก็เปิดตรงนี้ก็เนี่ยจานชามพวกเนี้ยนี่คือภายในทุกคน เนี่ยทุกคนดูพัดลม แล้วเปิดยังไงเนี่ยมี โอ้โห ระบบไหนเนี่ย โอ้โห ผมเพิ่งเคยเห็นระบบพัดลมต้องเปิดแบบนี้
มันเสี่ยงมันอันตรายแต่ต้องระวัง
โอ้โห เอาง่ายๆลำพัง ถ้ากูมาคนเดียวนะกูเจอพัดลมเนี่ยกูเปิดไม่ได้อะเนี่ยดูเครื่องขยายเสียงเมื่อก่อนผมจำได้คุณพ่อผมจะเป็นคนเปิดแล้วก็อาสานผมเองก็เคยนะเมื่อก่อนอะตอนเด็กๆนะ โตขึ้นไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ละเนี่ยเดี๋ยวผ้าม่านเนี่ยจะเป็นตัวใหม่แล้วเห็นว่ากำลังทำอยู่นะครับของชาวบ้านช่วยกัน
ใช่
ระดมทุนแล้วก็ มาทำเดี๋ยวก็จะเห็นอันใหม่แล้วผ้าม่านนี้นะแต่ในเรื่องของพัดลมในเรื่องของเครื่องขยายเสียง เรื่องของอะไรอีกอะเออเดี๋ยวผมจะไปหามาอ่ะพัดลม ตัวไหนบ้างที่
พัดลมนี่
เราจะเปลี่ยน
ที่พัง
อ่ะอันนี้แน่นอนแล้วหนึ่งอันนี้มันเก่าทุกคนดูสภาพดูดิดูดูใกล้ๆนี่คือดูดูจากสีก็รู้แล้วว่ามันเก่าจริงๆใช้ได้ปะก็ใช้ได้
แต่มันเบาจัดเลย
เบาจัดเลยโอ้ทุกคนผมเห็นสิ่งหนึ่งแต่ไว้เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวดูพัดลมก่อนอย่าลืมเตือนนะเดี๋ยวลืมเดี๋ยวจะเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของตู้นี้ ว่าพังแล้วอ่ะ
ไม่น่าพังนะปกติก็เห็นอยู่ อ่าน่าจะพังเนี่ยนี่เนี่ย
อันนี้น่าจะพังแล้วโอเคหนึ่งสองนะ เออพัดลมเสียน่าจะพังแหละเพราะว่าลองเปิดหมดแล้วไม่มีขยับนี่อ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องประวัติตู้นี้ตู้นี้เนี่ยเป็นตู้สมัยพ่อผมทำน่าจะอายุประมาณ หกเจ็ด ปีได้แล้วมั้งทุกคนเห็นกระดาษตรงนี้ป่ะดูใกล้ดูใกล้จะอ่านให้ฟังตู้รับบริจาคค่าไฟ และซ่อมแซมมัดราซะอินชาอัลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนผลบุญให้กับผู้มีจิตศรัทธาอามีนเนี่ยผมเป็นคนออกแบบผมเป็นคนเขียนสมัยนั้นผมอยู่ประมาณม.ต้นผมอยู่ม.ต้นเนี่ยมีเครดิตด้วยนะ Photo by ฟรุสานเจ็ดเด้คือผมเคยชื่อฟรุสานมาก่อนแล้วแบบ หกเจ็ด ปีแล้วทุกคนตอนผมอยู่ม.ต้นอ่ะไม่คิดว่ายังอยู่ไม่มีเปลี่ยนนะก็ยังบอกว่าว่าตอนนั้นอ่ะที่ผมทำเพราะพ่อผมสั่งไงเออพ่อผมบอกว่าอยากได้ป้ายไว้ไว้แปะที่ตู้บริจาคอะไรเงี้ยมีคนบริจาควะเนี่ย
มีแต่เนี่ยไอ้พวกมือยาวเนี่ยนี่นี่นี่หลักฐานเนี่ย
โอ้มีรอยงัดด้วยทุกคนเนี่ยข้างล่างเนี่ยดู
โอ้ จับไม่เคยได้
จับไม่เคยได้
แต่ก่อนมีคนให้เยอะอยู่นะเป็นค่าไฟค่าไอ้นั่นอ่ะแต่พอให้แล้วมีเหมือนให้ข้างบนมีคนเอาข้างล่างไม่ทันเต็มก็เลยตัดสินใจ
อ่า <laughs> โอ้
เก็บดีกว่า
ชัด
มันน่าจะมีเหรียญอยู่แต่ มันก่อนมีอยู่ดูหาแล้ว ติดอ่ะ
กล้องวงจรก็ไม่มีนะที่นี้นะ
ไม่มี
อย่างที่บอกว่าสุเหร่าแห่งนี้มันไม่ได้เพียบพร้อม
มันได้ว่ากับให้นั้นมันก็เลยยากในการที่จะดูแล
เออ อยาก อืมเนี่ยดูอีกตู้หนึ่งข้างหน้าหน่อยมันมีสองตู้ผมจำได้อันนี้คือข้างบนเลยชัดเจนเลยอันนี้มีเหรียญอยู่นะชัดเจนเลยโดนงัดตู้รับบริจาคมัสยิดนะแต่โดนงัดทุกคนดู เนี่ยผมเห็นอันนี้ผมนึกถึงความทรงจำสมัยนั้นอันนี้ยังมีคนมาทำมามามาใช่ไหม
เรียนบวชน่าจะทำ
แต่ก็ไม่ได้ทำตลอดนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนมันไม่ได้เยอะไงแล้วคนที่มาละหมาดก็รู้ๆกันอยู่แล้วเวลาถ้าคนในพื้นที่ทิ้งอีกนี่คือเป็นมัสยิดร้างไงนะ
ถ้าชุดนี้ทิ้งปุ๊บไม่มีใครละหมาดไม่มีคนเลย
เออ มันเป็นมันเป็นเจนนะมีนะเหมือนเจนสมัยก่อนอะยุคยุคอ่ะยุคพ่อกูยุค
ใช่
แบรอยุค
อืม มันเยอะแต่ก่อนเกือบสิบกว่าคนนะยี่สิบเออใช่
คนเยอะคนเต็มแถวสองแถวอะแต่พอยุคนี้มันก็น้อยลงนิดนึงหนังสืออัลกุรอานอะไรเงี้ยก็เพียงพอนะเพราะคนไม่ได้เยอะนะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อให้ทุกคนนะพัดลมนะหนึ่งสอง
ใช่
สาม สี่เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ไอ้นี่มันยังบรรเทาแต่เนี่ยพัง
เออ อันนี้อันนี้อันนี้พังเหรอ
มัน ใช่
นี่คือหมุนไม่ได้เลยเหรอ
ใช่เนี่ย
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเปิดอันนี้นะดูสภาพใหม่นะแต่เห็นว่าเสียอ๋อนี่คือเปิดแล้วใช่ไหมอันนี้ติดแต่อันนี้ไม่ติดพัดลมเพดานหนึ่งพัดลมติดผนัง หนึ่งสองสามสี่ตู้บริจาคเนี่ยก็น่าทำเหมือนกันแต่ต้องให้มัน
ทำต้องไอ้มีเหล็กเขาไอ้มาหุ้มอ่ะไอ้พวกเอาก็อนาจใจชิบหายดูอาให้พวกมัน
<laughs> จับไม่เคยได้
ไม่เคยได้ พัดลมแต่ก่อนเนี่ยพัดลมเนี่ยสี่ห้าตัวนะ
หาย
โอ้
โห
พูดแล้วก็อนาถ บ้านอัลลอฮ์แท้ๆยังดูอาให้เขา เขาจะได้รับฮิดายะห์ใครจะไปรู้เห็นหลายคนเขาลงความคิดเห็นว่าหลังจากนี้ถ้าบูรณะให้ดีก็จะล็อกเป็นระยะแต่ก่อนจานก็หลายใบพวกเก้าอี้นี่ก็มีสี่ห้าแถวนี่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เหลือไม่ถึงสิบตัว หายไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> ของหายเยอะมากทุกคนสุเหร่าแถวบ้านผมนี้น่าเห็นใจมากนั่นแหละผมถึงอยากจะมาทำอะไรอย่างนี้ทุกคน
หาย ไอ้นี่ก็โดนขโมยเนี่ยที่อาบน้ำเนี่ย
ที่อาบน้ำศพ
อันนี้ถ้ายกได้มันยกไปแล้วเนี่ย สมมติอันนี้ถ้ามันไม่หนักไปไปตั้งนานแล้ว
เขาเอาไปทำอะไรไปขายอ่ะ
มันขายได้ไอ้พวกที่ส่วนใหญ่ก็นะถ้าเราพูดตามเป็นความเป็นจริงก็พวกเล่นยานะมันไม่สนใจหรอกขายได้เท่าไหร่มันขายได้เม็ดหนึ่งมันก็เอาแล้ว
เม็ดหนึ่งนะ
คือมันไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปทำงานแค่เอาไปขายอ่ะ
อืม
นี่ไง
มีบัญชีของมัสยิดบัญชีกลางไหม
ไม่มี
ไม่มีนะมันทำมันทำยากด้วยนะเพราะว่ามันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คนที่ดูแลเรื่องเงินก็เป็นฟารุตจะมีเงินเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นคนดูแล
คือเป็นสุเหร่าที่มีแค่คนในพื้นที่ไม่กี่คนที่ยังดูแลทุกคนนี่เป็นรุ่นหลานแล้วนะอ่าอย่างที่บอกเนี่ยเหมือนผมกับฟามีก็เมื่อก่อนเราก็เด็กเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยตอนนี้เราพวกเราตัวก็เป็นรุ่นเราแล้วคือยุคเก่ารุ่นเก่ารุ่นรุ่นนั้นคือเหลือไม่เยอะแล้วแล้วก็หลายๆคนก็เสียแล้วแล้วไฟไฟมีเสียปะไฟ
เนี่ย อันนี้หลอดอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยหาช่างอยู่
แล้วดับอันนี้
ดับ
เปลี่ยนใหม่มีจดอันไหนเดี๋ยวให้แม่ผมจด
อันนี้ อันนี้มันต่อตรงกับไอ้นู้น คือเขาพยายามประหยัดไงถ้ามันต่อตรงมัน
เนี่ย
ทีเดียวอ่ะแต่ว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ
ผมตั้งใจจะเปลี่ยนให้รอมฎอนนี้มัสยิดเรากลับมาคึกคักไงคือมันคึกคักอยู่แล้วแหละแต่อยากอยากให้มันแบบพร้อมอ่ะคือมันไม่ได้มืดมันไม่ได้ร้อนอ่ะยิ่งทาสีใหม่ก็น่าสนใจเหมือนกันก็อย่างที่บอกแหละว่า
ใช่ ถ้าจะทำมันก็
มันยาก มันต้องสามัคคีแต่นั่นแหละมันเป็นเรื่องของการตกแต่งและอันนั้นแต่นี่เราเอาของที่จำเป็นก่อน
ไม่ใช่ไอ้พวกที่จำเป็น
และอันเนี้ย
อันนี้ก็
เสียไปนี่ อ๋อก็ยังใช้ได้อยู่
ได้
แต่คือต้องไปเปิดไกลตรงนู้นอะทุกคนต้องไปเดินเปิดตรงนู้นอะเวลาเวลาเดือนบวชเนี่ยแถวมันไม่พอทุกคนมันจะล้นมาข้างนอกนี่เลยเนี่ยล้นมาเลยแสดงว่าเดือนรอมฎอนนี่ต้องใช้งั้น อีกเครื่องหนึ่งพัดลม
ข้างใน
ก็ประมาณนี้ทุกคนเราพอจะรู้ข้อมูลแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปหาซื้อพัดลมหาช่างอะไรแล้วก็มาจัดการเปลี่ยนให้เอาของที่จำเป็นก่อนนะผมเพิ่งมารู้นะว่าที่อาบน้ำศพอะยังยังโดนขโมยเลย <laughs> ลำพังโดนตู้บริจาคนี่ก็ยังพอเข้าใจได้เพราะว่ามันก็มีให้เห็นอยู่นะแต่นี่คือขโมยที่อาบน้ำศพอะทุกคนโอ้โหอนาถมากเลย มัสยิดบ้านผมตอนเด็กๆเนี่ยจำได้นะความทรงจำมากมายที่ เห็นพ่อตัวเองอาซานอยู่ตรงเนี้ย นี่เวลาเวลาเวลาเป๊ะใช่ปะ
ใช่
เนี่ยทุกคนดูเวลานะ แปดนาฬิกาสิบหกนาทีทุกคนดูวันที่วันนี้ที่เราถ่าย เจ็ดมีนา รู้ไหมวันนี้วันอะไรวันเกิดผมครับทุกคน นี่ครบรอบแม่รู้ไหมอ่ะแม่รู้ไหม
รู้
แล้วแม่จะเซอร์ไพรส์อะไรไหม
แต่ก็ลืมว่าวันที่เจ็ด
<laughs> เนี่ยจริงๆผมตื่นมาวันนี้ผมเห็นว่าวันนี้วันเกิดไงก็เลยอยากจะทำอะไรดีๆก็เลยไอเดียนี้เข้ามาก็เลยโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันมี
ได้ได้
เราไปหาของก่อนจะให้ทันก่อนรอมฎอนณวันที่เราถ่ายเนี่ยเจ็ดมีนาเนี่ยก็คลิปนี้ลงเมื่อไหร่ไม่รู้นะแต่ผมถ่ายวันนี้ณวันนี้ก็อีกประมาณ สามสี่ วันจากรอมฎอนน่าจะหาหาเวลาทันอยู่มีมีมีของไหม
สี่วัน Ada ada.
ผมเอาแบบนี้สี่ตัวไป
Itu ah.
สี่ตัวใช่ ตอนนี้เราก็รอนะฮะเราได้บอกพนักงานเขาแล้วว่าเออเราจะเอาสี่ตัวนะนี่นะครับพัดลมสี่ตัวทุกคนใช่ก็เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันอาจารย์คุณครูโรงเรียนนิรันดรวิทยาดูไว้นะ
เมื่อกี้ก็เจอแล้วเมื่อกี้
ประธานประธานโรงเรียนเหรอ โอ้โหสุดยอดจริง
ทำตัวอย่างแบบนี้แหละ
โอ้ยสุดยอดประธานนักเรียนโอ้โหนี่น้องเข้ามาช่วยนะน้องเขามีกระบะให้ทุกคนคือลำพังผมไม่มีกระบะมีแต่รถเก๋งผมคิดว่ารถเก๋งก็ได้แหละแต่ผมคิดว่าของมันจะเยอะกว่านี้ไง เออแต่พอมาจริงๆคิดดูแค่นี้เอง นี่ดูน้องๆเขาช่วยกัน โอ้โหเรามาดูอีกร้านหนึ่งครับทุกคนมาดูพัดลมติดเพดานนะ มีสี่สิบแปดอ๋อน่าจะเป็นห้าสิบหกแหละเพราะสี่สิบแปดดูสั้นไปอันนี้สั้นไป น่าจะอันนี้แหละ วันที่สองนะฮะเรามาซื้อสีกันทุกคนต้องบอกก่อนว่าผมได้มีการโทรไปถามกับลูกหลานของของเจ้าของมัสยิดแล้วนะว่าทาสีได้ไหมเขาบอกโอเคได้เลยเอาตามเต็มที่เลยฝานี้ก็ได้ไหม
อะไรใช่ไหม
เอา ขวดเอ้ถังใหญ่เลย
เอ่อถึงใหญ่โอเค
บอกเลยว่าเรารีโนเวทมัสยิดครั้งใหญ่ทุกคนสุเราสุเราคือพวกเราก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องสีอะไรหรอกทุกคนนะแต่อยากทำมากก็รอดูแล้วกันมันจะเป็นยังไง
พันสี่ร้อยแปดสิบ
พันสี่ร้อยแปดสิบ มันคงไม่ง่ายเหมือนสีที่เราไประบายตาม ตุ๊กตาหรอกนะ หลังจากไปซื้อสีนะฮะเราก็กลับบ้านไปเอาพัดลมนะฮะเมื่อวานเราประกอบแล้วนิดนึงแต่ว่ายังไม่ทันติดตั้งนะเพราะว่ามันมืดซะก่อนวันนี้วันนี้วันนี้น่าจะน่าจะเสร็จคือเราต้องรีบทำให้ทุกคนนะเพราะว่าช่วงที่ผมถ่ายทำเนี่ยมันเป็นช่วงก่อนรอมฎอนไงทุกคนถ้าเข้าช่วงรอมฎอนเนี่ยจะมาทาสีจะมาทำอย่างเงี้ย มันจะเหนื่อยแล้วก็ต้องกินน้ำไงทุกคน <laughs> อะไร นี่คือน้องๆฮาฟิสเข้ามาที่สุเหร่าแห่งนี้วันนี้นะเขามาอยู่นี่สามวันคือถ้ามีแขกมาใช่ป่ะก็ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนเป็นเสื้อผ้าแล้วก็จะมานอนที่นี่กันเนี่ยแล้ว ถ้าเราไม่มีพัดลมไม่มีไฟที่มันพร้อมมันก็จะเออมันจะแปลกๆใช่ไหมล่ะแล้วก็เลยต้องเตรียมพร้อมนะไม่ว่าจะพร้อมสำหรับละหมาดหรือว่าจะรับแขกอะไรเงี้ยเวลาคนมาสุเหร่าอะไรเงี้ยนะ นี่น้องๆเขาอยู่นี่คนเดียวนี่ทุกคนมาหน้าวาจะ
Boleh gak ni? Amen sewi fok itu tulung kacak tik ni.
อ๋อนี่มีน้องๆพอดีทุกคนไงเป็นกำหนดการของอัลลอฮ์ไงทุกคนคือลำพังผมคนสองคนก็ ไม่ไม่ได้ไหวขนาดนั้นไง นี่มีกำลังสิบกว่าคนเนี่ยดีเลย เดี๋ยวผมต้องไปซื้อแปรงทาสีเพิ่มนะเพราะว่าผมเห็นเนี่ยข้างๆเนี่ยมันจะมีอย่างนี้อยู่ซึ่งมันเป็นงานที่ต้องใช้ละเอียดเหมือนกันนะแบบว่าทาตามเนี่ย แต่ก็ต้องไปซื้อที่มันเป็นเล็กๆเป็นคล้ายๆพู่กันเพิ่มให้ทุกคนนะ
เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพามาดู เอ่อช่างเขาจะเปลี่ยนพัดลมนะครับนี่ จากอันเก่าแบบนี้เนี่ยเนี่ยอันเก่าแบบนี้กลายเป็นอันใหม่แบบนั้นนะครับ นี่เขากำลังเปลี่ยนอยู่นะครับ คือแบบ ซื้อใหม่หมดเลยข้างนอกก็กำลังแกะสีอยู่นะครับแต่เดี๋ยวเนี่ยผมจะไปทาสีด้วยนะครับ นี่พัดลมพัดลมแบบแปะเพดานนะครับอันนี้ก็เป็นแบบแปะผนังนะครับเพดานกับผนังก็มีหมดนี่เขากำลังผสมสีอยู่นะครับ ผสมสีกับน้ำนะครับเพราะว่าเพื่อจะได้เร็วนะครับแล้วก็ประหยัดขึ้นด้วยนะครับจะมีมากขึ้นแบบเนี้ย ผมอยากทำมากเลยตอนนี้ พวกเราเนี่ยจะทาสีข้างนอกอย่างเดียวนะครับ
น้องๆเข้ามาจากสกายวอล์กทุกคนเบตงกันทุกคนระวังเละนะ